มีศักดิ์สิทธิ์ แห่ง เจ้าแม่ทับทิม ได้มาเมตตา มนุษย์ วิญญาณสรรพสัตว์ด้วยขอเจ้าแม่ ได้โปรด ประทับบนร่าง ผู้เสียสละในครั้งนี้ด้วยขอเทพเทวดาทั้งหลาย เทวดาน้อยใหญ่ ขอให้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญบารมี มี สติมีปัญญามี ความเมตตาช่วยเหลือมนุษย์ให้สำเร็จทุกประการจนเข้าสู่หนทางการพ้นทุกข์ด้วยเถิด สาธุพระแม่เจ้าแม่ทับทิมเสด็จมาแล้วเจ้าแม่ทับทิมมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ช่วยเหลือมนุษย์แล้วขอแม่จงเจริญ สาธุสาธุสาธุขอเชิญเจ้าแม่ทับทิมเสด็จนั่งบนอาสนะ อันเป็นมงคลอาสนะศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด อ่าเรียบร้อย มีอะไรจ๊ะ เอาอาสนะเถอะไป มีปัญหาอะไร
เจ้ามารายงานตัวเจ้าค่ะ
ฮะ
ทหารกล้ามารายงานตัวมาแล้ว
รายงานตัวว่าไงว่าใกล้
มาปฏิบัติได้แล้วนะคะ
ๆปฏิบัติ
ค่ะ ทหารของสมเด็จพระนเรศวรชื่อ
อ๋อเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ท่านมา มารายงานตัว
ตอนนี้ มาเลยใช่ไหม อ้าวทหารเอก ทหารเอกพระนเรศวร ผู้ กอบกู้ประเทศชาติผู้มีคุณแห่งแผ่นดิน บัดนี้ทหารมาแล้วมีอะไรจะมาบอกกล่าวบ้าง
ถึงเวลาที่ข้าพเจ้าจะได้ไปแล้วเจ้าค่ะ
ได้ครบกำหนดเวลาจะเดินทางไปเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่นางมาปฏิบัติให้แล้ว
ปฏิบัติเรียบร้อยแล้ว
ยังวันนี้เพิ่งวันแรก ยังอยู่อีกแต่รอสื่อกับท่านเทวดาก่อนจะให้ปฏิบัติกี่วัน
จะให้ปฏิบัติกี่วัน
เจ้าค่ะ
ก็ร่างเขามีเวลากี่วันตามที่เขาตั้งใจไว้
สิบห้าวัน
สิบห้าวันก็ดีจะได้อยู่ในช่วงเทศกาลแห่งการประกอบพิธีด้วยวิญญาณจะได้มีบุญ วิญญาณจะได้มีกุศลจะได้มีพลังจิตพลังธรรมะ พลังแห่งความสำเร็จด้วย จากที่เขาปฏิบัติสิบห้าวันครบกำหนดแล้วก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ปรารถนาใช่ไหม
ใช่
สาธุโมทนาด้วย ท่านเสือใช่ไหมท่านเสือหรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านเสือทหารเอกของพระนเรศวรขอให้มีฤทธิ์มีเดชมีบุญบารมีมีกำลังวังชามีความอุดมสมบูรณ์มีสติปัญญาได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด เรียบร้อย สาธุ เขา ดลใจให้เธอรีบมาเหรอ
ยังไม่เสร็จภารกิจแต่ให้สัจจะไว้แล้วว่าหลังที่สิบหกก็จะมาค่ะ
วันที่ยี่สิบเท่าไหร่
ก็เลยมา สิบหกเสร็จภารกิจก็เลยมาค่ะ
อ๋อเหรอเออดีแล้วดีแล้วสาธุ
ค่ะ ค่ะ
โมทนาด้วย อาคามา